สวัสดีครับ ในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายครับ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารนะครับ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา